สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปมา สามสี่ วันนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับฝนตกครับไปออกหมายก็ไม่ค่อยหมานครับ ก็ ยิงปลาก็ส่วนใหญ่ก็เจอแต่ปลาผุดนะครับก็ขึ้นไกลครับเดี๋ยวไปชมภาพบางส่วนนะครับผม นี่เดี๋ยวลองยิงไกลครับ เกินเจ็ดสิบเมตรแน่นอนครับระยะนี้ อืม โดนไหม สายยังไม่วิ่ง โหแปดสิบเมตรกับหมดหลอดอ่ะ มันมีตัวนึงขึ้นไง โอ้โห มีลุ้นเลย ฮะ ไม่โดนสักตัว มันมีตัวนึงมันขึ้นล่อขึ้นมาก่อนไงคิดว่าฝูงมันต้องอยู่นั้นไง ผมไม่โดนนะครับ เป็นไง สายแปดสิบเมตรอะกระมวลนี่ม้วนเข้ามา ยิงเงาฮา โป๊ะโป๊ก สุดหลอดก่อน นี่ไง เอ้าทำไมไม่ขึ้นแล้ววะ อุ้ยข้าม ออกขวาถูกอยู่เนาะ ตามองไกลอยู่ไง อะไรวะปลามาขึ้นนี่ไม่เห็น
ป้าโดนไหมโดนเปล่า
โอ้โห
โดนไหมป๊าป๊า
ไม่มีเสียงตอกหลักตักไม้เล็กที่ทั้งเรียก
มันโดนไหมโดน
นั่นไง โอ้ย ไม่ถ้าเราเบี่ยงกระบอกมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะ ลมมันจะตีกระบอก อ่ะ ลงไปเล่นน้ำทำไมครับ <laughs> โดนจนได้ ปลาช่อน ติดอะไรกับก้อนหินหรือเปล่า
ไม่ติดกอนี่ทั้งกอเลย โอ้ยอย่างโชคดีไปถึงงานเลย ที่ครั้งแรกไม่ใช่ไม่โดด
ฮะ
เป็นทางยาวเลยไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ โดนอยู่เฉียดๆยิงครั้งแรกไม่โดน มา อ้าวเปิดตาเปิดตาปืนแล้ว
โอ้ยมันมันได้หลายตัวแล้ว
<laughs> เปิดตาปืนวันฝนตก
แต่ว่ามัน มันไม่ค่อย หมานกับปลาผมเท่าไหร่ไปปลาหายกลุ่มหมด
หัวแตก เฮ้ยครั้งแรกก็ยิงโดนนี่
โดน
นี่ไง
สาดเป็นทางกันนะ ไม่โดนนะเรียกสวยดิ
เออเฉียดเฉียดว่าอยู่ แสดงว่าเผื่อน้อยไป โอเค
ยิงที่เดิมเลยพี่ยาง
สลิดบางบ่อ โดนไหมเนี่ย แต้มแรกครับสลิด ตัวใหญ่นะครับตอนนี้คัดไซส์นะ คุ้มไหมครับนี่ลูกดอกงอเลยนี่ ครับก็นั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ไม่มีผลงานนะครับปลาขึ้นไกลมากครับ ก็มีเล็กๆน้อยๆครับอย่างเมื่อเช้าฝนหยุดตกก็ไปดูหมายก็ได้มาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับตัวสองตัวตัวเล็กๆครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา ให้ดูนะครับ อัปเดตผลงานนะครับอัปเดต งานนะครับไม่ใช่ผลงานอัปเดตงานพานท้ายนะครับแล้วก็ชุดยิงนะครับผมว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ เผื่อนะนะท่านใดสนใจนะครับจะได้หยอดกระปุกรอนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
เพราะเท่าที่ยิงมานะ ยิงกระบอกที่ยิงดีที่สุดกระบอกนี้
ครับก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ ที่เห็นไปนั้นงานยังเป็นงานดิบนะครับผมยังต้องเก็บรายละเอียดเรื่องของขัด ละเอียดแล้วก็ลงสีแล้วก็ใส่โก่งไกใส่ลูกโรลเลอร์นะครับก็อัปเดตให้ดูงานที่เห็นนั้นเสร็จประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสเปคคร่าวๆนะครับผมว่ามีขนาดรางแบบไหนบ้างนะครับผม นี่ เริ่มจากน้องเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ กระโจมยาวเหมือนกันหมดนะครับเป็นทรงเดียวกันนะครับ ตัวนี้รางหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ ปีกสี่สองนะครับ ทิ้งปลายสิบห้าเซนนะครับผม งานยังไม่เสร็จนะครับย้ำอีกทียังไม่ได้ใส่กล่องไกลนะครับ อ่าอีกตัว ทรงเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกครับด้ามประดู่นี่ก็ด้ามประดู่นะครับผมไม้ประดู่นะครับ นะครับนี่ก็เสร็จแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้รางหนึ่งร้อยห้านะครับปีสี่สองเหมือนกันนะครับทิ้งปลายสิบห้าเซน แตกต่างกันแค่รางนะครับ ความยาวแล้วก็อีกตัวนะครับ ตัวนี้ตัวยาวสุดนะครับ ตัวนี้ราง รางหนึ่งร้อยเก้าเนาะ ตัวนี้รางหนึ่งร้อยเก้าครับ ปีกเท่ากันนะครับสี่สอง นะครับทิ้งปลายสิบห้าเซนนะครับ สำหรับตัวนี้จะชัก แปดสิบนะครับ ตัวรางหนึ่งร้อยเก้าชักแปดสิบนะครับ ตัวราง หนึ่งร้อยห้าก็ชักเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็รางหนึ่งร้อยเอ็ดก็ชักเจ็ดสิบนะครับลดหลั่นกันลงไปนะครับ แล้วก็มีอีกตัวครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับไม้หายากนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้จะใช้รางหนึ่งร้อยห้านะครับ ชักเจ็ดสิบห้านะครับ ไม้หายากก็จะลายสวยหน่อยครับ โอเค นะครับ งานดิบอยู่นะครับ เดี๋ยว full review นะครับหลังจากงานเสร็จนะครับ ชุดนี้จะออกทั้งหมดหกกระบอกนะครับผมจะมี ด้ามประดู่นะครับทั้งหมดห้ากระบอกนะครับราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับด้ามประดู่นะครับหยอดกระปุกไว้รอเลยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมไม่รวมส่งนะครับเดี๋ยวแถมกระบอกเชือกกับลูกให้พร้อมยิงนะครับผมสำหรับนานาที่สนใจนะครับหยอดกระปุกไว้เลยครับผม ไม่เกินสองอาทิตย์เนาะประมาณสองอาทิตย์นี่แหละครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับแล้วก็ ก็จะโพสต์นะครับโพสต์ในอ่า เฟซบุ๊ค ต้อม ฟิชออนนะครับผมเพราะว่า นานาหลายคนไม่อยากรอคิวนะครับเราก็พยายามจะทำ สำเร็จรูปออกมาพร้อมๆกันหลายกระบอกนะครับใครพร้อมก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับส่วนน้าที่อยากจะจองคิวก็ลองทักเข้ามาได้นะครับว่าคิวถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่างานค่อนข้างจะทำตามคิวนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากรอคิวก็ เนี่ยครับรอหกกระบอกนี้นะครับส่วนไม้หายากตัวนี้นะครับ ลายสวยๆอย่างนี้นะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับตามเกรดของไม้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับยังไม่รวมส่งนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ประมาณสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวจะอัพอัปเดตงานเสร็จนะครับแบบ full review ให้ดูนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับงานชุดนี้หกกระบอกนะครับเราพยายามพยายามจะทำให้ทันลูกค้านะครับเพราะว่า ลูกค้าก็สนใจกันเยอะนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ไม่อยากรอนะครับผมวันนี้นะครับมีมีงานตัวที่เสร็จแล้วนะครับของช่างที่ใช้กันเองนะครับเดี๋ยวจะถือเป็นมือสองแล้วกันนะครับ มาแบ่งปันให้ในราคาย่อมเยานะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามีกี่กระบอกครับไปชมกันครับ ครับตัวแรกนะครับผม นี่เลยครับ สวยๆอย่างนี้นะครับออกคลิปไปแล้วสองคลิปสามคลิปนะครับตัวนี้ ปืนของช่างแอปใช้เองนะครับผมตีเป็นมือสองนะครับ ตัวนี้ งานคุณแอปใช้เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายก่อนนะครับดูใกล้ๆกันนะครับ แกะลาย checker นะครับ สีลายค่อนข้างสวยนะครับ ครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้อีกทีนะครับใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ติดกับผีสีขาวมานิดนึงนะครับกระโจมยาวนะครับ ครับ มี รองแก้มมาด้วยนะครับ นี่นะครับ กระบอกนี้นะครับผมสเปคนะครับรางนะครับร้อยสิบนะครับผมความยาวของรางนะครับช่วงชักนะครับจากหน้ากล่องไกนะครับมาถึงใต้ปีกตรงนี้นะครับ แปดสิบนะครับ ค่ะ เด็กๆแซวครับผม <laughs> ทิ้งปลายตรงนี้นะครับ สิบหกเซนนะครับผม โอเคนะครับกระบอกนี้นะครับขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมมีค่าส่งสองร้อยนะครับ อ๋อแสงสะท้อนหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับช่วงเย็นนะครับมุมแสงอาจไม่ได้นะครับ สำหรับนาๆท่านใดสนใจนะครับก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ เฟซบุ๊ค ต้อม ฟิชออน นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับราคา ห้าพันเก้าร้อย นะกระบอกนี้ครับสวยมากครับ ตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้ปืนช่างใช้เองครับสาเหตุที่ช่างขายนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจระวังครับตามตรงเลยครับขี้เกียจระวังเพราะว่ามันปืนมันสวยเวลาจะวางอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบเป็นริ้วเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยช่างก็ขี้เกียจระวังก็เลยเดี๋ยวหาไม้ธรรมดาใช้ดีกว่าก็เลยปล่อยนะครับ สนใจตัวท็อปนะครับ สภาพ ก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามกระโจมมืออย่างนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ทำสีให้ใหม่นะครับก็บวกอีกสองร้อยนะครับ แต่ถ้าโดยรวมผมถ้าถามผมก็ยังสวยอยู่นะครับ กระบอกนี้ยังสวยนะครับ โอเคนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ ส่วนอีกกระบอกนึงนะครับเป็นของน้องเค้กนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับผม ปืนศูนย์นะครับฝังไฟเบอร์ออปติกนะครับเรืองแสงนะครับเล็งง่ายนะครับผม ศูนย์หน้าเป็นศูนย์เบี่ยงนะครับผม นี่ นะครับ นี่นะครับ เป็นไม้มงคลนะครับผม ไม้มงคลนะครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าไม้อะไรครับน่าจะรู้กันดีครับไม้มงคล นะครับ ชัก ตัวนี้ชักเท่าไหร่นะครับช่าง
สักแปดสิบมั้ง
ตัวนี้น่าประมาณชักแปดสิบนะผมไม่แน่ใจครับเป็นปืนน้องเค้กนะครับพอดีน้องเค้กฝากขายนะครับ ข้อมูลต้องขออภัยนะครับเป็นรางบอลแท็กนะครับ ใส่ลูกจาก ด้านหน้านะครับ นี่เป็นรางบอลแท็กช่างละ อ่ะพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ดูเลย เดี๋ยวขออนุญาตวัดก่อนนะครับ
เจ็ดสิบห้า
ชักเจ็ดสิบห้านะครับ ชักเจ็ดห้า ทิ้งปลายยี่สิบเซนนะครับ รางร้อยสิบนะครับ โอเค ตัวนี้รางร้อยสิบนะครับชักเจ็ดสิบห้านะครับ ทิ้งปลายยี่สิบเซนนะครับเพราะว่าปืนศูนย์ ตัวนี้ต้องทิ้งปลายยาวหน่อยนะครับแต่ไม่ชนนะครับปีกโรลเลอร์นะครับ โรลเลอร์ค่ายเราไม่ชอบทิ้งปลายยาว ไกเซฟนกเหมือนกันนะครับ ระบบการยิงนิ่มนะครับตัวนี้ สำหรับ นะท่านไหนที่ชอบปืนศูนย์นะครับผม นะครับราคาตัวนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผม นี่นะครับ สี่พันห้าร้อย ทุกกระบอกนะครับที่ลงขายนะครับจะแถมเชือกให้หนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็ลูกสองลูกยางหนึ่งคู่นะครับผม คือไปพร้อมยิงเลยนะครับ โอเคนะครับนะท่านไหนสนใจนะครับ ทักกันเข้ามาได้ ส่วนกระบอกนี้นะครับ เป็นของผมเอง นะครับตีเป็นมือสองนะครับมีริ้วรอยตามสภาพใช้งานนะครับผม นะครับตัวนี้เป็นด้ามไม้สักนะครับ พันท้ายไม้สัก นะครับ มีริ้วรอยการใช้งานแน่นอนครับออกหมายบ่อยครับตัวนี้ใช้เอง นะครับ ถ้าต้องการให้ทำสีให้ใหม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ฟรีนะครับ นะครับตัวนี้รางเมตรเดียวนะครับ รางหนึ่งเมตรชักเจ็ดสิบนะครับ ทิ้งปลายสิบสี่เซนนะครับ ปีกสี่สิบห้านะครับผมใส่ยางเสริมแต่ว่า เนื่องจากผมตัดปลายสั้นแล้วก็ยางเสริมคงใส่ไม่ได้แล้วครับผมแต่เดิมมีมันเป็นยางเสริมครับแต่ไม่เคยได้ใส่ครับ ยางเสริมก็จะใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าปลายสั้นแล้ว ก็โรลเลอร์ ยางเส้นเดียวก็ความแรงเหลือแหล่ครับ กระบอกนี้นะครับ ผลงานปีนี้ไม่ธรรมดาครับ สำหรับน้าท่านไหนที่อยากได้นะครับตัวนี้รับสภาพได้นะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานก็ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นปืนของผมเองนะครับ แถมลูกให้สองลูกยางหนึ่งคู่ แล้วก็กระบอกเชือกหนึ่งกระบอกนะครับพร้อมยิงครับ สามพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับมีค่าส่งสองร้อยทุกกระบอกนะครับ ส่วนกระบอกนี้นะครับเป็นกระบอกแรกๆที่ผมใช้นะครับปืนทำเองนานแล้วล่ะครับ นะครับ เป็นไกเซฟเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้รางจะยาวหน่อยนะครับ ยาวอ่ารางหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะครับผม ทิ้งปลายนี่สามสิบเซนชักแปดสิบนะครับ ไม้เป็นไม้แคนนะครับ ไม้แคน ตัวนี้รางยาวนะครับ สำหรับน้าท่านไหนที่ชอบรางยาวนะครับ อันนี้เดี๋ยวแถมกระบอกเชือกให้สองกระบอกนะครับลูกสองลูกนะครับแล้วก็ยางหนึ่งคู่นะครับ อันนี้กัดทิ้งปลายให้แล้วนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนะครับตามสภาพนะครับ นะท่านไหนรับสภาพได้ต้องการดูแลต่อก็ทักมาได้ครับ กระบอกนี้ครับถูกที่สุด สามพัน บาทนะครับผมมีค่าส่งสองร้อยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับนานาท่านไหนที่ ขี้เกียจรอนะครับขี้เกียจรองาน งานที่กำลังขึ้นอยู่นะครับสามารถนี่ฮะ ชอบกระบอกไหนก็ปิดได้นะครับผมทักกันเข้ามาได้สำหรับนานาท่านไหนที่เข้ามาชมแล้ววิดีโอนี้อาจจะอัปโหลดลงไปนานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ปักหมุดข้อความไว้ให้ข้อความแรกนะครับดูที่ข้อความ ข้อความแรกนะครับ จะปักหมุดไว้ไว้ว่ากระบอกไหนขายไปแล้วบ้างครับนานาจะได้ไม่ต้องแบบ เสียเวลาส่งข้อความมานะครับถ้ากระบอกไหนขายแล้วผมจะลงไว้ให้นะครับว่าขายแล้วนะครับกระบอกนี้นะครับกระบอกไหนยังไม่ขายเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับเป็น เป็นอ่าเม้นเม้นแรกนะครับผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ถือว่า รีวิวแบบ ง่ายๆนะครับรีวิวแบบ พื้นๆไปก่อนนะครับเดี๋ยว full review หลังจากชุดนี้เสร็จนะครับหกกระบอกนะครับเดี๋ยวจะทำ full review ทีนะครับ รวมไปถึงการทดสอบยิงรวมไปถึงว่าทำไมเราถึงทำสเปคนี้นะครับผมแล้วก็ แต่ละรุ่นชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยครับเดี๋ยวมี full review แน่นอนนะครับผมเร็วๆนี้ครับติดตามได้ที่ช่องต้อมฟิชออนครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ